สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศค่ะก่อนขึ้นโชว์ที่งาน Nine Entertain นะคะ นี่คือห้อง AF นะคะเขาจะเดินมาสำรวจค่ะนี่นะคะ พบกับผู้หญิงที่หัวสูงที่สุดนะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่คือซานีใช่ไหมคะ
ค่ะหัวสูงมากเลยนะคะ
จริงๆซานีไม่สบายค่ะ
ทำไมอะคะ
เป็นโรคนมไหลไข่ย้อย <laughs> ชุดนางสวยวันนี้
ชุดสวยชุดสวยค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะความมั่นใจวันนี้
ความมั่นใจเต็มร้อยค่ะเหมือนประกวดนางสาวไทยนะคะความมั่นใจเต็มร้อยค่ะคิดว่าได้มงแน
คิดว่าจะโดนปลดไหมคะ
่ๆมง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 เท่งมงเท่งมงเท่งมง
มงถึงมงถึงมง คิดว่าจะโดนปลดไหมคะช่วงนี้เขาปลดนางงาม
คิดว่าน่าจะโดนปลดตั้งแต่ก่อนจะขึ้นเวทีแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
มันไม่น่าจะสู้ใครได้อะค่ะคนข้างๆก็ยังสู้ไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ไม่นี่มาเป็นแบบคนรับใช้
อ๋อเหรอคะ
อันนี้โชว์นี่เป็นโคโยตี้
โอ้โหตายแล้วตายแล้วนี่เจ้าของบ้านคงอยากได้เลยนะคะเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าได้ข่าวว่าเขามีกิจกรรมกัน
ถูกต้องค่ะกองพะเนินกันไม่รู้ทำอะไรกันค่ะเราไปดูข้างหลังค่ะ
เดี๋ยวตามมานะคะ1 2 3 4สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาวงนี้นะคะสืบเนื่องมาจาก พี่ไบร์ทอะค่ะ พี่ไบร์ททำอะไร
เก็บ
หันหน้าหน่อยทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังวิเคราะห์อยู่ครับว่าใครเป็นโจร ในกลุ่มนี้
อธิบายหน่อยคืออะไรคะ
เกม
นี่พี่เหินฟ้านี่
อ่า
พี่หนุ่มสอนรามใช่ไหม
นี่สวยหรือเปล่าครับสวย
ไหนคู่จิ้นเธอน่ะ นี่แนนไม่โกรธเนาะพี่ไอเดี๋ยวทำไมสวยอยู่คนเดียวเนี่ย
เป็นเจ้าหญิง
แล้วเนี่ยคาทาส
ไม่เขาเป็นคู่จิ้นกัน
อ๋อนี่คือเราสุดเกิน
เราไม่มี เราโสดสวยๆ
ว่าเมื่อสักครู่บอกว่าทำอะไรกันอยู่นะคะ
สมมติกันเองสมมติ
สมมุติว่าเป็นโจรใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนั้นเป็นโจรก็จะให้ทุกคนหลับตาหลับตาเสร็จปุ๊บแล้วก็โจรก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ชี้ใครก็ได้อยากฆ่าใครก็ได้
เมื่อกี้พี่เป็นโจรพี่ฆ่าใคร
ถ้าพี่เป็นโจรพี่ก็จะฆ่าหง
ทำไมอ่ะ
ก็อยากฆ่าหมันไส้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฆ่าอะไรนะครับผม เดี๋ยว
เล่นสองคนก็ได้
เล่นสองคนก็ได้ ต้องฟังพี่นางก่อนที่เขาฆ่าไม่ได้อะไรฆ่ารักเองนะเฮ้ย
แนน
ไหน
เดี๋ยวแนนนั่งสลับผิดที่อ่ะ
ค่ะ
พี่เบลสลับเราเล่น
แก๊งคู่จิ้นวันนี้นะครับผมก็มีโชว์สุดพิเศษฮะก็ AF ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น The Winner แล้วก็เป็นคู่จิ้นทั้งกี่คู่วะ 5 คู่
ตั้งแต่ AF8 ถึง AF10 เลยนะคะ
ใช่ครับผมนี่ไงมีหงโยกนั่นนะครับผมเป็นคู่หญิงนะฮะแล้วก็เหินฟ้ากับแนน นะครับผม แล้วก็บีมกับเบล ไบส์เนสแล้วก็ พี่เต๋าพี่กระชาด้วย วันนี้มีโชว์มากมายเลยครับผม
ถามว่าคู่ไหนฟินสุดคะ5คู่
โอ้ย ฟินคนละแบบครับ ไบร์ทเนสก็จะฟินหน้าตาหน่อยอะไร
จริงๆก็ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าพวกเราก็รวมตัวอย่างนี้ก็นานๆทีจะมีนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากสำหรับเวที Nine Entertain นะคะแล้วก็ดีใจทุกคนที่กำลังจะได้รับรางวัลค่ะแล้วเราก็จะเป็นหนึ่งโชว์ในนั้นนะสำหรับ AF ปีนี้ค่ะ วงนี้เหรอคะต้องยกให้ไบร์ทเลยค่ะแค่ฟันก็กินขาดแล้วค่ะเอาเหรอโอ๊ยรัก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 
เดี๋ยว
รักรัก
อันนี้คือไปออกรบนี่ไม่เป็นไรเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
เพราะอะไรฟันไม่เข้า เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ยทำไมทุกคนต้องเล่นไบร์ทไง ทุกคนรักไบร์ทไงทุกคนรักไบร์ทเนทมีอะไรจะพูดกับไบร์ทบ้างคะเนท
เหม่งไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็เข้าเองแหละไป สงสารอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะรอเชียร์พวกเธอนะตอนแต่งตัวเสร็จแล้ว
ได้ค่ะ
สวยๆหล่อๆนะคะ
ค่ะ
เล่นต่อเดี๋ยวอะไรอ่ะอยู่อะไรอ่ะข้างหลังอ่ะ อะไรอ่ะ
เอามาเล่นไงน่ารักดีออก อุตส่าห์ซื้อมาคลายเครียด นี่
นี่เธอเล่นจริงปะเนี่ย
เล่นจริงๆ เอาสักที่ไหมครับด้วยเมื่อเช้ามีบิงโก
พี่ไอไปแล้วเดี๋ยวจะรอดูนะ
ค่ะพี่แจ๊คขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย นี่เธอ สุดท้ายแล้วก็อ้าวน้องแพนเค้กอยู่นี่